ครับเริ่มต้นธุรกิจนะฮะก็โดยการสมัครเข้ามานะฮะสมัครออนไลน์นะครับเนาะ ที่โทรศัพท์ของคุณใช้บัตรประชาชนนะครับ ต้องมีบัตรประชาชนมีเลขบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะแล้วก็มีบัญชีธนาคารนะฮะ ธนาคารนะครับสองอย่างนะ การสมัครก็ มีทั้งหมดอยู่ 4-5 แบบด้วยกันนะฮะก็เป็นแบบที่1นะฮะ แบบ Member นะครับแบบที่2ก็แบบ Basic นะครับแบบที่3เป็น Supreme นะฮะแบบที่4 Jumbo นะครับแบบที่5ก็ Ambassador
เทอร์โบ
Ambassador นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ใช้เงินนะครับ 2,125 บาทนะฮะ พอเมื่อกี้ได้125 บาท2,000ก็ได้ตัวนี้ฮะเนี่ยนะโชว์ได้ละนะก็คือได้ตัวเนี้ยหนึ่งชิ้นนะเป็นLuminous
มัน
ตัวนี้เป็น Moisturizer ก็เป็น Moisture นะครับนะครับแล้วก็แบบที่2 Basic Basic ก็ 8,000 ประมาณ300 กว่าบาทนะฮะอันนี้รวม
325
8325 นะครับ ก็ได้สินค้าชุดพื้นฐานก็จะมีตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็เป็นเซรั่มนะฮะ แล้วก็มีชุดพื้นเขาเรียกว่าชุดพื้นฐานเนาะก็จะมีตัว cleanser นะครับแล้วก็ตัว night cream นะครับชุดพื้นฐานที่ใช้นะครับเนี่ยยังใช้ก็จะหน้าใสเหมือนคุณแป๊ะเนี่ยแป๊ะพันล้าน <laughs> นะครับ ก็แล้วแต่นะฮะสูงสุดก็แบบ Ambassador นะครับ เป็นเงินทั้งหมด 44,566 บาท นี่อันนี้สูงสุดนะฮะ ซึ่งผมเองก็สมัครแบบนี้นะครับเนี่ยทำไมผมสมัครแบบนี้เพราะว่าแบบนี้ดีที่สุดนะครับมีรายได้ทุกช่องทางเพราะที่นี่มันลงทุนครั้งเดียว นะครับผมถามว่าทำไมถึงสมัครแบบนี้ก็ไปลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่ขนาดนี้มันอาจจะไม่พอก็ได้แต่ตรงนี้นะฮะคนที่ลงทุนแบบนี้สามารถปัจจุบันก็มีคนที่มีรายได้เดือนเป็น 4-5 ล้านก็ยังมีนะครับเดือน 2-3 แสนก็มีนะฮะก็แล้วแต่นะครับ ก็แบบนี้รายได้สูงสุด ทีนี้สมัครปุ๊บนะฮะคุณอยู่ตรงนี้นะครับ รายได้มันจะมีทั้งหมดเนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องใช้ครบคุณนะครับ รายได้ข้อแรกก็เป็น fast start นะครับ fast start หมายความว่า ลืมบอกไปนะจริงๆก็เป็นเอาเรื่องใครชอบขายก่อนนะแต่ผมส่วนใหญ่เข้ามาคงไม่มีใครชอบขายอย่างสินค้าตัวนี้ราคามัน 4,900 นะครับ แต่ว่าคุณสมัครปุ๊บคุณซื้อในราคา 3,150 บาท นะครับ ถ้าเกิดว่า คุณไม่ชอบขาย แต่ คุณไปทาซีกหนึ่งเนี้ย คนมาเห็นปุ๊บ ก็เขาอยากได้อะ เราไม่ชอบขายแต่เขาอยากได้เขาฝากตังมาซื้อเอาไหมครับ ต้องฝากมาก่อนนะ ฝากมา 4,900 ใช่ไหม แล้วคุณไปซื้อเท่าไหร่ 3150 ก็ที่เหลือที่ไหนครับก็ เข้ากระเป๋าใคร <laughs> ไม่ขายนะไม่ชอบขายแต่ว่าต่อไปนะฮะรายได้ fast start fast start หมายความว่าถ้าตัวคุณเนี่ยสมัครแล้วคุณไปแนะนำสมมติแนะนำ A นะครับถ้า A สมัครแบบ member นะฮะคุณก็ได้ fast start อยู่350 บาทแต่ถ้า A สมัครแบบ ambassador คุณก็ได้ 7,000 8,500นะฮะ
8,000
8,750 นะครับ
50
8750นะ
8725
8750นะฮะ ambassador นะครับ อันนี้คือเรียกว่า fast start เกิดคุณไปแนะนำสัก10คนนะสมัครแบบนี้หมด นะฮะเดือนแรกเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมเดือนแรกผมก็ได้8คนนะฮะ เพราะนั้น ถ้าได้10คนก็ได้ 87,500 บาทนะเดือนแรก นะครับถ้าเขาสมัครแบบ ambassador ทั้งหมด นะครับทีนี้การวางแผนงานก็อาจจะวางแบบนี้นะคนที่2วางแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าวาง2ฝั่งนะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวา การสมัครเข้ามาแต่ละแบบมันจะมีคะแนนให้นะฮะอย่าง member ก็จะมีคะแนนทั้งหมด20 CV นะครับ แบบนี้ก็มี100สมมติ100 CV แล้วกันนะฮะนะครับอันนี้200นะครับอันนี้300นะฮะแล้วก็อันนี้500 CV นะครับ CV เนี่ยมาทำอะไรฮะ CV ก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าเกิดคะแนนขึ้นมานะฮะ300 CV กับ600 CV คะแนนนี่หมายความว่าอาจจะเป็นคนนี้ชวนต่อขยายต่อนะฮะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ทั้งฝั่งนะ มียอดธุรกิจเกิดขึ้นนะเอาคะแนนมารวมกันข้างนี้300ข้างนี้600คุณจะได้ cycle นะฮะ1 cycle 1 cycle เนี่ยเป็นเงินทั้งหมด 1,225 บาท นะครับถ้าองค์กรมันโตฮะใหม่ๆก็มี2คนจาก2เป็น4จาก4เป็น8ไปเรื่อยๆนะไปข้ามไปต่างประเทศไปเยอะแยะเลยนะองค์กรโตมากเลยมันก็ต้องมีคนซื้อซ้ำบริโภคซ้ำนะฮะมันมีการขยายธุรกิจออกไปอีก ตรงนี้รายได้ข้อ cycle เนี่ยจะมีเขาจะจ่ายสูงสุดถ้าคุณมี2ข้างนะจ่ายสูงสุด 3.9 ล้านบาท ต่อเดือน เนี่ย 3.9 ล้านบาท ในพอเข้าใจไหมที่มาที่ไปว่า 3.9 ล้านบาทมาจากไหน ก็มาจากเครือข่ายมันโตไปแล้วนะ มันจะรู้ได้ไงว่าเครือข่ายเราก็คือคอมพิวเตอร์มันคุมไปมันสามารถเช็คดูได้เลยตลอดเวลานะครับ ทีนี้ อันนี้คือรายได้ข้อ cycle นะฮะต่อไปรายได้ matching matching หมายความว่าคุณแนะนำ A แนะนำ B เนี่ยนะ A B ถือว่าเป็นลูกคุณนะครับและตัว A กับ B เนี่ยเขาก็ขยายธุรกิจไปสองข้างมีข้างซ้ายกับข้างขวา เขามีซ้ายมีขวาแสดงเขาก็ต้องมีรายได้ cycle เหมือนคุณใช่ไหมฮะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรับตัวเนี้ย3.9 ล้านเหมือนกันเพราะเขามีซ้ายมีขวาเหมือนกัน นะครับ คุณจะรับมีสิทธิ์รับรายได้ข้อ matching เนี่ยนะฮะ20 ถึง 30% ของ cycle ของ A ของ B สมมติเขาได้ล้านหนึ่งคุณก็ได้ ประมาณ2 ถึง 3 แสน ถ้าเขาได้4 ล้านก็คูณเข้าไปก็ประมาณล้านหนึ่งนะฮะสรุปแล้วคือประมาณล้านหนึ่ง A ได้4 ล้าน คุณเป็นคนแนะนำ A คุณได้ล้านหนึ่ง เอาไหมครับ ก็เอาเราก็เอาเนาะล้านเอาไว้ก่อน <laughs> ก็เขาได้เยอะกว่าไม่เป็นไรก็ให้เขาได้เยอะยิ่งดีไหมเราก็จะได้เยอะตามนะเขาได้เยอะกว่าเราก็ไม่เป็นไร เพราะแสดงว่าเขาขยันกว่าเขาสร้างทีมงานสองข้างแต่เรากำลังสร้างได้ข้างเดียว เราได้ถึงล้านต่อเดือน อันนี้เป็นที่มาที่มาของ matching นะ อันต่อไปก็เป็นเรื่องของ one time bonus เขาก็จะจ่ายอันนี้รายได้นะฮะแล้วแต่ตำแหน่งของเราก็มี 75,000จนกระทั่งถึง1,750,000นะครับ แล้วก็จะมีรายได้เรื่องของ pool ก็คือยอดรวมทั่วโลกเนี่ย3%เอามาแบ่งกันสำหรับผู้ที่มีตำแหน่ง diamond ขึ้นไปนะครับ อีกรายได้ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของเป็นโปรโมชั่นเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศนะฮะก็ถ้าทำที่นี่นะฮะไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็ไปเที่ยวต่างประเทศฟรีอย่างน้อยนะก็2ประเทศอยู่แล้วนะ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าผู้นำระดับสูงนี่ไปเดือนเดือนนี่ไม่รู้กี่รอบแล้วนะฮะผมเห็นไปนู่นไปนี่ตลอดเลยนะก็แสดงว่าที่นี่ท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ เพราะว่าเงินเยอะแล้วก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวเยอะนะ นี่เป็นเรื่องราวของแผนธุรกิจ คร่าวๆนะครับ ส่วนวิธีการทั้งหมดนะฮะ เราพอเข้าใจคร่าวๆเท่านี้นะฮะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดปลีกย่อย มีผู้ที่บรรยายไว้ใน YouTube ในวิดีโอเยอะแยะเลยนะครับ มีทุกภาษานะฮะตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ แล้วพบกันขอให้ได้ Passive Income ที่เจเน็ตเดือนเป็นล้านครับ